ออกไปได้ อันนี้ดุ บ้านนี้หมาดุ มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าซื่อๆเนี่ยแหละ ฮะโทน หน้าซื่อๆเนี่ยเนาะเออ หน้าซื่อๆเลยออกจากคอกมาได้เนี่ยนะฮะ เพราะต้องเอาไว้ในนี่ก่อน
จับที่อยู่
นะฮะ เนี่ยหมาดุดุจริงๆเด้อตัวเนี้ยงับน่องขาดเลยนะ น่องขาดมือ วิดเลยนะหนังนี่วิดเลยเนี่ยตัวเนี้ย ดุสุดในบ้าน เลยต้องนอนอยู่ในกรงก่อน <laughs>
มันร้อนจัดเลย
เดี๋ยวจะไปฟัดอีกตัวนึงอีกตัวกระพันบางแก้วอยู่ข้างนอก ปล่อยออกมาวิ่งเล่นข้างนอก ตัวนี้ต้อง ผัดหมุนเวียนกันนอนอยู่ในนี่ พอนุ่นเข้าห้องเข้ากรงตัวนี้ออกได้ไหมโทน ใช่ไหมน้องโทนโอ้โหกระดิกหางรู้ด้วย น้องโทนน้องโทน ไอ้โทนไอ้เท้า มีเรียกอยู่คนเดียวไอ้เท้าเอ้ย โอ้โห เอาเอาดูดูดูคอมันเลื่อยอย่างกับงูเลยพี่เบน
ตัง
เออ
โอ้
เอาดูดู
ขาหลังลาก
ดู
คุณเลขสอง
เอาเอา เอางูเข้าสิงงูเข้าสิงงูเข้าสิงเอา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 โอ้โหงูเข้าสิง เอาเอาเลื่อยเลื่อย ปาดกิน ใจให้ดูดิ ฮะ บ่นอะไร จะออกเลย ฮะ อยากออกข้างนอกไงอยู่ข้างในแหละลมเย็นๆแน่นอน
ขึ้นมา
โอ้อยากออกอือ
เฮ้ย ลุกขึ้นมา
อืออือ
ขึ้นมา ขึ้นไม่ได้
ปีนปีน ปีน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  โอ้ ไป
ไป
เดินโอ้ยอยากออกเฮ้ยไม่ต้องมายุ่งกับใบชะพูเขา
ไป เนี่ย